สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto VS Review วันนี้เรามาพร้อมกับหนึ่งในรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในปี 2026 เพราะนี่คือ Nissan Navara Asking Cab รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความแข็งแกร่งดีไซน์ดุดันและเทคโนโลยีที่ปรับปรุงมาให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและงานบรรทุกได้อย่างยอดเยี่ยม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะรวมถึงราคาที่คาดว่าจะวางจำหน่ายในไทยกันแบบจัดเต็ม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ หน้าตาของ 2026 Navara Asking Cab ยังมาในคอนเซปต์ความบึกบึนตามสไตล์ของ Navara แต่ปีนี้เส้นสายดูเฉียบคมขึ้นไฟหน้าแบบ LED Projector ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daylight ที่ดูทันสมัยและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน กระจังหน้ามาในแบบ V-Motion ขนาดใหญ่ตัดด้วยโครเมียมและสีดำด้านทำให้รถดูมีความแข็งแรงและเท่ขึ้นกว่าเดิม ตัวกันชนหน้าออกแบบให้สูงขึ้นช่วยเพิ่มมุมไต่เวลาใช้งานทางสมบุกสมบัน ด้านข้างของตัวรถยังคงความเป็น Asking Cab ที่ให้พื้นที่กระบะกว้างและบรรทุกของได้เยอะ เส้นตัวถังคมชัดล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมขึ้น ไม่ว่าจะใช้บรรทุกหรือใช้ขับในเมืองก็ยังดูหรูและใช้งานได้ดี ท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LEDรูปทรงใหม่แบบ C-shape ทำให้มองเห็นชัดแม้เวลาฝนตกหรือหมอกลงหนัก ฝากระบะเปิดปิดได้ดีขึ้นและมีระบบช่วยผ่อนแรงทำให้การยกเปิดกระบะไม่ต้องออกแรงมากเหมือนรุ่นก่อน มาดูภายในกันบ้างครับภายในของ Navara Asking Cab ปี 2026 ถูกออกแบบให้ดีกว่าเดิมชัดเจนด้วยโทนสีเข้มแบบสปอร์ตเบาะนั่งให้ความสบายมากขึ้นรองรับสรีระได้ดี แม้จะเป็น Asking Cab แต่พื้นที่ห้องโดยสารถือว่ากว้างพอสมควร เหมาะทั้งการนั่งทำงานหรือขับทางไกล คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงดีขึ้น แผงควบคุมออกแบบใหม่ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น และวัสดุภายในให้สัมผัสดีขึ้นกว่าเดิม มีช่องเก็บของค่อนข้างเยอะและยังมีพอร์ตชาร์จ USB-A และ USB-C ใส่มาให้ครบ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามสไตล์นิสสัน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนเซ็นเซอร์กะระยะ และกล้องมองหลังแม้จะเป็นรุ่น Asking Cab แต่ก็ยังให้ฟีเจอร์ที่จำเป็นมาอย่างครบถ้วน มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างครับ Navara Asking Cab 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 450 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และยังประหยัดน้ำมันใช้งานทั้งในเมืองและทางไกลได้ดี ช่วงล่างแบบ 5 ลิงก์ด้านหลังยังคงเป็นจุดขายเพราะให้ความนุ่มนวลกว่าเจ้าตลาดหลายรุ่น การทรงตัวดีขึ้นเข้าโค้งมั่นใจ และยังรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างเหลือเชื่อ ส่วนราคานั้นแม้ยังไม่ประกาศทางการแต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 689,000 ถึง 759,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อยถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากในตลาดรถกระบะไทยปี 2026 โดยเฉพาะใครที่มองหารถบรรทุกที่ทั้งถึก ประหยัดและนั่งสบายรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ 2026 Nissan Navara Asking Cab หากใครกำลังมองหารถกระบะที่คุ้มค่า แข็งแรงและมีเทคโนโลยีครบรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto VS Review ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ